โอ้เล่นยากอยู่นะ เอ้ยมาดิเปลี่ยนเป็นตัว โอเคได้เล่นสวยวายอย่างนี้สวยๆมาดิ มาต่อไหม จ่ายตัวแพงมาด้วยดอกนี้หน้าแดง หน้าแดงแถวแรกหน้าแดงแถวแรกอุ้ย หน้าแดงแถวแรกไม่มาเฉยๆนะมึงเอ้ย ไม่งั้นละหวานเจี๊ยบไหลไปคูณ18แล้วนะจัดไปเงิน เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกมสาวถ้ำขุมทรัพย์แห่งแอตแทกหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเรานั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 หรือแล้วกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนมาวันนี้อยู่กับสาวถ้ำกับเวลา 4:13 นาทีจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 Let's go ไม้แรกไป500มาไม้แรกไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังทุกคน แต่ถ้าไม้แรกแตกไม้ต่อไปละปวดหัวเลยเฮียบอกแค่นี้แหละ คิวไหลต่ออีกโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเขามาถึงก็โชว์ศักยภาพเลย มาถึงก็โชว์ศักยภาพสาวถ้ำเลยทุกคนจัดไปรางวัลก็ตัว287 บาท มาวะ โชว์ศักยภาพเฉย จะโชว์ได้กี่ไม้ โอ้โหโชว์โลแรกโลเดียววะเนี่ย โชว์โลแรกโลเดียวว่ะ ฟ้าไม่มาน่าเสียดายจัด จัดไปอีก240มา คูณ10แล้ว เอ้ยโชว์ไม้แรกเงียบเลยเหรอ โชว์ดอกแรกแล้วก็เงียบเลยนะจัดมา527กำไรมา27 บาท กำไรได้ไงวะเฮียเอามาเข้ามาเท่าไหร่วะ 2,000 เนาะ อ๋อมันซื้อไม้500ไม่ใช่ไม้100ไม่ใช่เฮียนึกว่าไม้750ลืมไปสาวถ้ามาซื้อไม้500นะทุกคน10 บาทอะ มา12หมุน จ่าย10เปลี่ยนเป็น อุ้ยเปลี่ยนหน้านี้แพงเกินหน้าเนี่ย เค คิวไม่มาฮะ เขียวมาก่อน เคแถว2เพื่อน เอาแล้ววะสาวนาเกลือของเรายังไงสิไม้แรกได้กำไรมานิดเดียวนะ เอสวย เปลี่ยนสวยๆโอ้เปลี่ยนเป็นเขียวไม่สวยจัด มาไหม scatter แตกในไหมเพื่อนแตกในนี่มีเฮนะ เฮียบอกเลยว่าแตกในมีเฮนะ ของสาวถ้ำเนี่ยอุ้ยเลยว่ะ อุ้ยเขียวมาไม่ถึงด้วยเวรกรรมแล้วคือ scatter บางเขียว โอ้น่าจะเรียบร้อยว่ะไม้นี้ เขียว scatter อีกหนึ่ง มาเถอะเพื่อนมา มาเถอะเพื่อนมา scatter อุ้ยไม่มา ไม่มาไม่ยอมออกจัดไปก้อนโตอีก254คูณ18จ่ายดอกหนักไหมดอกสุดท้าย <laughs> เรียบร้อยแต่ก็กำไรอยู่นะไม่ยังไม่ขาดทุนนะแต่กำไรนิดกำไรหน่อยก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปทุกคน ซื้อต่อโดยเร็วทัน4ตัว10 หมื่น ลุย จริงแล้วเฮียรอเวลา5 โมงก็ได้เนี่ยเวลา5 โมงนี่คือเริ่มดีแล้วนะ สำหรับในความคิดเฮียนะแต่ตอนนี้แม่งว่าวล้วนเลยว่ะเอาเฮ้ยฮัลโหลโกเก๋ เปลี่ยนสวยๆ โอ้โห เปลี่ยนแต่ละตัวไม่เคยจะสวยมีแต่ตัวแพงๆ ปิ๊บ ไม่มีสักตัว10กูอะ เขียวไปก่อน ฟ้าจ่ายว่ะ โอ้โหเปลี่ยนไม่สวยเจ็ดแจ๊ เอาแล้วว่ะการขาดทุนไม้แรกมาแล้วว่ะ การขาดทุนไม้แรกมาแล้วว่ะ ขาดทุนไม้แรกมาแล้วฮะ เอ้า scatter ฟรีเฉย เฮ้ย scatter ฟรีเฉยมา10 บาทเนี่ยจ่ายสักพันสัก100 เท่าไหมเพื่อน scatter ฟรีเนี่ยโอ้ของฟรีไม่มีในสาวถ้ำหรือเปล่า <laughs> ของฟรีไม่มีในสาวถ้ำหรือเปล่าเฮ้ย โอ้โหไม่จ่ายสักบาท <laughs> ของฟรีไม่มีในสาวถ้ำอ่ะเฮ้ย โอ้ยเข้ามาฟรีก็ออกไปแบบฟรีๆหรือเปล่า โอ้ยอย่างน้อยก็จ่ายกู8 บาทวะเอ้ย <laughs> <laughs> อย่างน้อยก็จ่ายมา5เท่าแล้ววะอะของฟรีนะ ไม่ค่อยมีในสาวถ้ำเท่าไหร่ทุกคน ของฟรีไม่มีในสาวถ้ำนะ เอ้ย ฟรีสักรอบไหมล่ะ <laughs> ยักษ์แดง เอ้า หมุนข้างนอกก่อนทุกคน หมุนข้างนอกชิวๆไปก่อน โอเคเลย มันไม่มีไม้1,500ลืมไป มา ไม้พัน ไป จ่ายอยู่เว้ย คิวต่อสวย เอาตัวคูณก่อนเพื่อนจ่ายตัวคูณหน่อย โอ้หน่วงว่ะ จ่ายอยู่ เอแถวแรกอ๋อยเอแถวแรกไม่มาหน่อยวะ โอ้เล่นยากอยู่นะ เอมาดิเปลี่ยนเป็นตัว โอเคได้เล่นสวยวายอย่างนี้สวยๆมาดิ มาต่อไหม จ่ายตัวแพงมาด้วยดอกนี้หน้าแดง หน้าแดงแถวแรกหน้าแดงแถวแรกอุ้ย หน้าแดงแถวแรกไม่มาเฉยๆนะมึงเอ้ย ไม่งั้นละหวานเจี๊ยบไหลไปคูณ18แล้วนะจัดไปเงินรางวัลซุปเปอร์ประกัน 1,364 บาท เอาวะเฮ้ย หน้าแดงแถวแรกมา มันล่อหลายรอบแล้วนะทุกคน เขียวก็ไม่จ่าย โอ้น่าจะออกไปแบบ 1,600 นี่เลยว่ะ นั่นไงเฮียว่าแล้ว หน้าแดงแถวแรกจ่ายมาทีนึงเนี่ยบ้านแตกนะแพงจัด ไป มา โอ้มันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยมันลึกกึ๋ยเพียงอ่ะ ไป ดอกแรกไม่จ่ายเท่ากับแห้งละกู เขียวเจเขียวมาเขียวขอลองเขียวโอ้จะเอาวายเขียวไม่ลงมาวะเฮ้ย วายโอเคได้เขียวโอ้ยฟ้าแถวแรก เคฟ้ามาไหมเพื่อนฟ้าเต็มระบบ สีฟ้าดูดิ โอ้โหอย่าเพิ่งว่าว อ้าวว่าวล้วนเฮียว่าว่าวล้วนกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ไม้ 2,000 กู ไปไม้สุดท้าย <laughs> โอ้ไม้ 2,000 แม่งไม่จ่ายเลยว่ะ น่าเสียดายจัดเลยถ้าไม้พันเมื่อกี้นะจริงๆมันก็คืนทุนให้แล้วนะทุกคน โอ้ฟ้า เขียวเมื่อกี้ก็ไม่ยอมจ่ายที่มันอย่างนี้จ่าย คิวต่อ โอ้มีแต่ตัวแพงๆ เอแถวแรก เอลงแถว2เช ลูกนี้กั้นใจรอเวลาเล่น5 โมงดีกว่าว่ะทุกคนเปลี่ยนเป็นเจโอ้โหแดงหน้าแดงอย่างนี้มันจะจ่ายให้กูไหมนั่นน่ะ เรียบร้อย อุตส่าห์แตกโหดมาจัดเลยรอบนั้น คิว ตัวจ่ายมันค่อนข้างเยอะนะทุกคนเป็นธรรมดาของสาวถ้ำที่มันจะจ่ายยากหน่อยนะ ตัวจ่ายมันเยอะเกินอ่ะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม คุมทรัพย์แห่งแอสแท็กหรือว่าสาวถ้ำสาวนาเกลือของเรานั่นเองเกือบดีแล้วเกือบแค่เกือบก็ไม่สามารถช่วยเราได้นะเพราะมันแค่เกือบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยนะคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ ไว้รุ่น